สวัสดีค่ะ คุณครูปวีณายอดยศนะคะ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี สอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงค่ะ ประวัติและความเป็นมาของเรื่องอิเหนา เรื่องอิเหนามีมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีเรื่องเล่ากันว่าพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศคือเจ้าฟ้าหญิงกุณฑลและเจ้าฟ้าหญิงมงกุฎทรงได้นางข้าหลวงมาจากปัตตานี นางข้าหลวงคนนี้ได้เล่านิทานปัญญีหรือเรื่องอิเหนาของชวาถวาย เจ้าฟ้าหญิงกุณฑลทรงนำเขาเรื่องมาแต่งเป็นบทละครเรื่องดาหลัง หรือว่าอิเหนาใหญ่ ส่วนเจ้าฟ้าหญิงมงกุฎทรงแต่งเรื่องอิเหนาหรือว่าอิเหนาเล็กนะคะ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาเป็นบทละครสำหรับใช้แสดงละครรำในตอนท้ายของบทพระราชนิพนธ์ได้อ้างถึงเรื่องอิเหนาในสมัยอยุธยาว่า อันอิเหนาเอามาทำเป็นคำร้องสำหรับงานการฉลองกองกุศล ครั้งกรุงเก่าเจ้าสตรีเธอนิพนธ์แต่เรื่องต้นตกหายพลัดพรายไปหากพระองค์ทรงพิภพปรารภเล่นให้รำเล่นเต้นละครคิดกลอนใหม่ เติมแต้มต่อติดประดิษฐ์ไว้บำรุงใจไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ทีนี้นักเรียนมาดูครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะคำว่าคำร้องสื่อความถึงอะไรสื่อความหมายถึงว่าเป็นบทละครสำหรับใช้แสดงละครรำนะคะคำว่าเจ้าสตรีสื่อความถึงอะไรสื่อความถึงในเรื่องนี้นะคะสื่อความถึงเจ้าฟ้ามงกุฎค่ะเช่นเดียวกันนะคะคำว่าพระองค์ทรงพิภพสื่อความถึงใครในเรื่องนี้นั่นก็คือรัชกาลที่สองนั่นเองนะคะคำว่าเติมแต้มต่อติดประดิษฐ์ไว้หมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่าทรงดัดแปลงพระราชนิพนธ์อิเหนาจากบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่1ค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกับสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ บรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในพุทธศักราช 2352 เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่2แห่งพระราชวงศ์จักรี เสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถหลายด้าน ทรงเป็นนักรบ นักปกครอง นักบริหาร ศิลปิน กวีและช่าง ในด้านศิลปวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงทำนุบำรุงศิลปะทุกประเภท ให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งวรรณคดี นาฏศิลป์ และศิลปกรรม เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม พระองค์ทรงเป็นกวีที่มีพระราชนิพนธ์หลายเรื่องหลายแนว ทรงพระราชนิพนธ์บทละครในเรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ บทละครนอก เรื่องสังทอง ชัยเชษฐ์ ไกรทอง มณีพิชัย และคาวี
กาบเหชมเครื่องคาวหวาน
บทภาครามเกียรติ์ตอนต่างๆ มีนางลอย เอราวัณ เป็นต้นค่ะ พระราชนิพนธ์บทละครรำนั้น ทรงพิถีพิถันให้บทละครมีความสอดคล้องกับท่ารำนาฏศิลป์ในรัชสมัยนี้จึงได้ชื่อว่าเจริญสูงสุด แล้วก็เป็นแบบอย่างในสมัยต่อมาด้วยนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงที่ไพเราะคือเพลงพระสุบิน หรือเพลงบุหลันลอยเลื่อน นอกจากนี้ยังมีฝีพระหัตถ์ในงานแกะสลัก ดังปรากฏที่บานประตูแกะสลักวัดสุทัศน์เทพวราราม ในอภิลักขิตสมัยครบ 200 ปี แห่งพระบรมราชสมภพเมื่อพุทธศักราช 2511 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกนะคะ ได้ประกาศยกย่องพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก และเนื่องด้วยพระองค์ทรงเป็นศิลปินหลายแขนง ทางราชการจึงประกาศให้วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันศิลปินแห่งชาติค่ะ ลักษณะคำประพันธ์เรื่องนี้เป็นของบทละครรำเรื่องอิเหนา คือกลอนบทละคร ซึ่งมีรูปแบบคล้ายกับกลอนสุภาพ แต่วรรคแรกมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเมื่อนั้น บัดนั้น และมาจะกล่าวบทไปค่ะ เมื่อนั้นใช้กับตัวละครเอกของเรื่องหรือตัวละครที่เป็นกษัตริย์ เช่นในตอนที่ท้าวกะหมังกุหนิง กษัตริย์เมืองกะหมังกุหนิงสั่งทหารให้ตั้งค่ายที่นอกเมือง ก็จะขึ้นต้นว่า เมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงเป็นใหญ่ เร่งรีบรีพลสกลไกล มาใกล้ทิวทุ่งธานี เห็นละหารทานน้ำไหลหลั่ง ร่มไทรใบบังสุริศรี จึงดำรัสตรัสสั่งเสนี ให้ตั้งที่นาคนามตามตำรา เรามาดูคำว่าบัดนั้นนะคะว่าใช้กับตัวละครแบบไหน บัดนั้นใช้กับตัวละครสามัญ เช่น ดะหมัง ซึ่งเป็นเสนาฝ่ายปกครอง เตือนสติอิเหนาให้เร่งรีบออกรบกับท้าวกะหมังกุหนิง นะคะขึ้นต้นบัดนั้นว่าบัดนั้นดาหมังบังคมประนมไหว้ทูลว่าช้านัก พระพลูวนัยเกลือกไปไม่ทันจะเสียทีเชิญเสด็จคลาไคลไปก่อนแล้วจึงค่อยผันผ่อนมากรุงศรีอันข้าศึกซึ่งยกมาต่อตีป่านนี้จะประชิดติดกรุงไกลนะคะส่วนที่จะขึ้นต้นเนื้อความใหม่ก็จะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะมาจะกล่าวบทไปถึงสุรานากงเรืองศรีกับเสนากาหลังบุรียกพลมนตรีรีบมา แรมร้อนนอนป่า15วันก็ลุถึงเขตขันดาหาได้ข่าวปัจจมิตรติดภาราก็เร่งยกโยธาเข้ากรุงไกลนะคะในเรื่องอิเหนาเราก็จะปรากฏเพลงเขาเรียกว่าเพลงหน้าพาทย์นะคะเพลงหน้าพาทย์หมายความว่าไงเป็นเพลงที่ใช้บรรเลงเพื่อแสดงกิริยาอาการของตัวละครหรือใช้สำหรับอัญเชิญเทพเจ้าฤาษีหรือบุรพาจารย์ให้มาร่วมในพิธีไหว้ครูหรือว่าพิธีมงคลต่างๆซึ่งในเรื่องอิเหนากำหนดเพลงหน้าพาทย์ประกอบกิริยาอาการของตัวละครเช่น เชิดเสมอเชิดชิงแล้วก็กราวรำนะคะ เพลงหน้าพาทย์ที่ปรากฏในกลอนบทละครเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงมีดังต่อไปนี้ เพลงที่1นะคะเพลงเสมอใช้สำหรับประกอบกิริยาการเดินทางระยะใกล้ไปช้าๆไม่รีบร้อนเพลงเชิดใช้ประกอบกิริยาการเดินทางระยะไกลไปมาอย่างรีบร้อนเพลงเชิดชิงใช้ประกอบการรำก่อนที่จะใช้อาวุธสำคัญหรือก่อนกระทำกิจสำคัญเพลงพญาเดินใช้สำหรับการไปมาของตัวเอกหรือตัวแสดงผู้สูงศักดิ์หรือพระมหากษัตริย์ในลักษณะเดี่ยวหรือว่าหมู่นะคะเพลงโอดใช้ประกอบการร้องไห้นะคะเพลงที่6ค่ะเพลงเชิดกลองใช้สำหรับการต่อสู้การรุกไล่ฆ่าฟันกันโดยทั่วไปค่ะนะคะทีเรามาดูว่าวงเทวันอสัญญาหรือว่าอสัญญาเดวา ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะซึ่งประกอบด้วยเมืองทั้ง4เมืองซึ่งเมืองทั้ง4เมืองเป็นพี่น้องกันนะคะโดยสืบเชื้อสายมาจากองค์ปตารกาลาซึ่งเป็นเทวดาบรรพบุรุษของวงอสัญญาเดวานะคะประกอบด้วย4เมืองมีเมืองอะไรบ้างเมืองกุเรปันเมืองดาหาเมืองกาหลังแล้วก็เมืองสิงหัสสารีนะคะซึ่งแต่ละ4เมืองก็มีกษัตริย์ครองเมืองนะคะเมืองที่1มีท้าวกุเรปันเป็นผู้ครองเมืองนะคะ โดยมีมเหสีตำแหน่งปไมสุรีแล้วก็ตำแหน่งลิกูปไมสุรีมีลูก2คนนะคะก็คืออิเหนาและวิยดานะคะส่วนตำแหน่งลิกูมีลูกก็คือกรัตตปาตีนะคะ เมืองที่2เมืองดาหาท้าวดาหาเป็นกษัตริย์ผู้ครองเมืองนะคะ ตำแหน่งประไหมสุรีมีลูกก็คือบุษบาและศรียตราค่ะเมืองที่3เมืองกาหลังซึ่งมีท้าวกาหลังเป็นกษัตริย์ผู้ครองเมืองนะคะ ตำแหน่งประไหมสุรีมีลูกก็คือสการะหนึ่งรัตนะคะแล้วก็ตำแหน่งลิกูมีลูกก็คือบุษบารากานะคะเมืองท้าวสิงหัสสารีนะคะเป็นผู้ครองเมืองเมืองที่4นะคะ ตำแหน่งมเหสีก็คือตำแหน่งประไหมสุรีมีลูกก็คือสุรานากงและจินดาสารีค่ะ แนะนำตัวละครนะคะในเรื่องอิเหนา มีตัวละครที่สำคัญตัวที่1ค่ะตัวอิเหนาเองนะคะอิเหนา หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือระเด่นมนตรีเป็นโอรสของท้าวกุเลปันกับปไหมสุรีเป็นชายที่มีรูปลักษณะรูปงามนิสัยเจ้าชู้มีความเชี่ยวชาญในด้านการรบนะคะบุษบาเป็นธิดาของท้าวดาหากับปไหมสุรีเป็นคู่ตุนางานของอิเหนา เป็นหญิงที่งามเลิศกว่าใครเมื่อครั้งประสูติมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นคือมีกลิ่นหอมทั่วไปทั้งเมืองและมีเสียงดนตรีดังขึ้นโดยไม่มีผู้บรรเลง ตัวละครตัวที่3นะคะจินตราวาตีเป็นธิดาของระตูหมันยามีรูปโฉมงดงามมีนิสัยเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์ช่างประชดประชันนะคะ ท้าวกุเรปันเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองกุเรปันมีนิสัยหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีของวงอสัญญาเดวาท้าวดาหา กษัตริย์ปกครองเมืองดาหาเป็นพระอนุชาของท้าวกุเรปันเป็นผู้ที่มีความยุติธรรม ท้าวกะหมังกุหนิงค่ะเป็นผู้ปกครองเมืองกะหมังกุหนิงมีพระโอรสชื่อวิยาสกรรมเป็นผู้ที่รักลูกมากค่ะ วิยาสกรรมเป็นโอรสของท้าวกะหมังกุหนิงเป็นชายรูปงามผิวพรรณผุดผ่องมีฝีมือในการใช้ทวนสุรานากงเป็นโอรสของท้าวสิงหัสสารีเป็นคู่ตุนาหงันของสการะหนึ่งรัตนะคะเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญอยู่ในโอวาทของพ่อแม่และวางตนได้อย่างเหมาะสมค่ะ กลัตตปาตีเป็นโอรสของท้าวกุเรปันกับลิกูเป็นผู้มีความสามารถในด้านการรบและเชื่อฟังคำสั่งสอนของท้าวกุเรปันสังคามารตาเป็นโอรสของระตูปักมาหงัน และเป็นน้องของมายารัศมีสังคามารตาเป็นหนุ่มรูปงามมีความเฉลียวฉลาดรอบคอบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งและกล้าหาญทั้งยังมีความซื่อสัตย์และชำนาญในด้านการใช้ทวนเป็นอาวุธเป็นคู่คิดคู่ปรึกษานะคะและช่วยเตือนสติอิเหนาได้หลายครั้งค่ะ ค่ะสำหรับตำแหน่งมเหสีนะคะมีอยู่ทั้งหมด5ตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่1ค่ะประไหมสุรีค่ะ2มาเดวี3มะโต4ลิกูแล้วก็5เหมาลาหงีค่ะ ตำแหน่งเสนานะคะมีตำแหน่งที่ 1 ปาเตะ เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ค่ะตำแหน่งที่ 2 ตัมมะหงงเป็นแม่ทัพใหญ่ค่ะตำแหน่งที่ 3 ดาหมังค่ะเป็นเสนาฝ่ายปกครองและตำแหน่งที่ 4 ยาสาเป็นผู้ดูแลเรื่องระเบียบแบบแผนต่างๆค่ะ สำหรับตำแหน่งพี่เลี้ยงนะคะก็จะแบ่งออกเป็นยารุเดะ ปูนตา กระตาหลา ประสันตา บาหยัน สาเงต ปะเสรัน ปารางันค่ะ เรื่องย่อของเรื่องอิเหนานะคะ ก็จะอยู่ที่มีกษัตริย์วงเทวันทั้งหมด 4 องค์ ก็จะมีประกอบด้วย ท้าวกุเรปัน ท้าวดาหา ท้าวกาหลัง แล้วก็ท้าวสิงหัสสารีนะคะ ท้าวกุเรปันมีโอรสผู้มีความเก่งกล้าสามารถ มากมายนะคะ ชื่อว่าอิเหนา และท้าวดาหามีธิดาผู้ทรงโฉม ชื่อว่านางบุษบา กษัตริย์ทั้งสองนคร ให้โอรสและธิดาตุนาหงันกันนะคะคำว่าตุนาหงันหมายความว่ามั่นกันไว้นะคะ มั่นไว้ตั้งแต่เยาว์วัยตามประเพณีของกษัตริย์วงเทวัน เมื่ออิเหนาอายุได้ 15 ปี อิเหนาต้องไปช่วยปลงศพพระอัยกีที่เมืองหมันหยา ได้พบกับนางจินตราวาตีธิดาท้าวหมันหยาก็หลงรัก และไม่ยอมกลับกรุงกุเรปันเพื่ออภิเษกกับนางบุษบาค่ะ ท้าวกุเรปันจึงมีหนังสือไปเรียกตัวอิเหนากลับ แล้วนัดท้าวดาหาให้เตรียมการวิวา เมื่ออิเหนาทราบเรื่องก็ออกอุบายขอไปเที่ยวป่าพร้อมบริวาร แล้วปลอมตัวเป็นโจรป่า ชื่อมิสาระปัญญี ตั้งใจจะไปเมืองหมันหยา ระหว่างทางได้สู้รบกับกษัตริย์หลายเมือง และมีชัยชนะ ได้โอรสธิดาของเจ้าต่างเมืองมาเป็นเฉลย คือนางสการวาตี และนางมายารัศมี ซึ่งอิเหนารับไว้เป็นชายา และสังคามารตา ซึ่งอิเหนารับมาเลี้ยงอย่างอนุชา เมื่อไปถึงเมืองมันหยา อิเหนาได้นางจินตลาเป็นชายา และบอกตัดรอนนางบุษบา ท้าวดาหากริ้วประกาศว่า ถ้าใครมาขอนางบุษบาก็จะยกให้ กล่าวถึงระตูจรกาซึ่งปรารถนาจะมีคู่ จึงให้ช่างไปวาดรูปธิดาเมืองต่างๆ ช่างได้วาดรูปนางบุษบาสองรูป ปตารกาหลาซึ่งเป็นองค์เทวอัยกาต้องการจะสั่งสอนอิเหนา จึงลักรูปนางบุษบาไปจากช่างวาดรูปหนึ่ง เหลือไว้รูปหนึ่ง เมื่อจรกาเห็นรูปนางบุษบา ก็หลงรักจึงอ้อนวอนพี่ชาย คือท้าวล่าสัมให้ไปสู่ขอนาง ท้าวดาหาจึงยอมยกนางบุษบาให้แก่จรกา ฝ่ายองค์ปตารกาหลาได้นำรูปนางบุษบาที่ลักจากช่างวาดนั้นไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไทร วิยาสกรรมตามกวางแปลงมาพบรูปนางก็คลั่งไคล้ไหลหลงวอนท้าวกะหมังกุหนิงซึ่งเป็นพระบิดาให้ส่งทูตไปขอนางบุษบาแต่ท้าวดาหาปฏิเสธเพราะได้ยกนางให้จรกาไปแล้วท้าวกะหมังกุหนิงสงสารโอรสจึงยกทัพไปที่เมืองดาหาเพื่อชิงตัวนางบุษบาท้าวกุเรปันเรียกตัวอิเหนา จากเมืองหมันยามาช่วยท้าวดาหาทำศึกกับท้าวกะหมังกุหนิงอิเหนามีชัยในสงครามครั้งนี้สังคามารตาสังหารวิยาสกรรมส่วนอิเหนาสังหารท้าวกะหมังกุหนิง นะคะเมื่อเสร็จศึกอิเหนาเข้าเฝ้าท้าวดาหาและได้พบกับนางบุษบาก็หลงรักนางทันทีอิเหนาเสียดายที่นางจะต้องอภิเษกกับจรกาจึงหาทางขัดขวางพิธีอภิเษกโดยลักตัวนางบุษบาไปซ่อนไว้ในถ้ำปตารกาลากริ้วที่อิเหนาทำตัวไม่ถูกจึงบันดาลให้เกิดลมหอบพลากนางบุษบาไปจากอิเหนาอิเหนาและนางบุษบาต่างก็ต้องผจญเหตุการณ์ต่างๆอยู่เป็นเวลาหลายปีจึงได้กลับมาพบกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องอิเหนาจบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นประวัติผู้แต่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่อไม่ว่าจะเป็นลักษณะคำประพันธ์นะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนครูขอให้นักเรียนเขียนสรุปกลอนบทละครเรื่องอิเหนาตอนศึกกระหมังกุหนิงเป็นแผนผังความคิดซึ่งประกอบด้วยที่มาของเรื่องผู้ทรงพระราชนิพนธ์และลักษณะคำประพันธ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบในเรื่องของประวัติความเป็นมาของผู้แต่งนะคะลักษณะคำประพันธ์ตัวละครนักเรียนทราบแล้วและในคาบต่อไปนักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องเนื้อเรื่องของเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงในคาบต่อไปนักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน